ไม่รู้ว่ากูเป็นอะไรวะเป็นอะไรมันรู้สึกขั้นเนื้อขั้นตัวกระสับกระสายยังไงพี่กุลเฮ้ยตั้งแต่กูเห็นไอ้มากกับอีนาคเนี่ยมันฟัดกันเนี่ยภาพมันเนี่ยติดอยู่ในหัวสมองกูเนี่ยแล้วนี่ถ้าเป็นไปได้นะ ว่าอให้หน้าเนี่ยเดินเผาแล้วมจะทำไรมันล่ะท่านผ่านมาหุ่ยหูนี่จะเข้าไปกอดเฮ้ยเรื่องนี้กระปุกมึงเยี่ยวเว้ยเดี๋ยวเดี๋ยวพวกมึงรอกูแป๊บนึงเดี๋ยวกูเยี่ยวก่อนข้างใครขนาดนัดรีบไปนิดมาด้วยเดี๋ยวหมดก่อนเดี๋ยวกูมา ไหนกันละจ้าดวงตาเนี้ไม่กลัวผีหรอกลัวนั่นก็ดีเลยให้ปุ๊ไปส่งบ้านนะเพราะว่าปุ๊ไม่กลัวผีจะพาหน้าไปส่งบ้านไอ้ปุ๊อย่ามาทะเลาะกับกูนะกูรู้มึงคิดอะไรกับกูอยู่แู่ใจปุ๊ก็ไม่บอกดีละปุ๊จะได้ไม่ต้องไปเผดความในใจ ฉี่นานยังวะมาแล้วมาแล้วอเอา้าไอ้ปุ <c oughs> มึงไปโดนตีนใครมาวะเนี่ย <c oughs> โอ้ยใหโดนตีโอ้โดนมือปากเป <c oughs> ็นคุด <c oughs> เลยก็ตาลายาวะคุณเมาหรือเปล่าเนี่ย <c oughs> โ <c oughs>